ประเด็นเป็นข่าวข่าวแรกคุณผู้ชมคะพาไปติดตามสถานการณ์น้ำนะคะของการระบายน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยากันก่อนเลยต้องบอกว่าเขื่อนเจ้าพระยามีคนที่อยู่รอบพื้นที่เนี่ยคือเฝ้าระวังแล้วก็ลุ้นเพราะว่าจะได้รับผลกระทบกันจำนวนมากโดยเฉพาะคนที่อยู่ใต้ลงไปจากเรากรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑล
อืม ครับ ครับ อืม
โซนภาคกลางต่างๆนะคะล่าสุดค่ะกรมชลประทานนะคะได้มีการควบคุมการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาแบบขั้นบันไดนะคะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นวันที่สี่แล้วค่ะ นายสุริยพลนุชอนงค์ค่ะอธิบดีกรมชลประทานได้กล่าวถึงสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาว่าได้มีการควบคุมการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาแบบขั้นบันไดอยู่ที่อัตรา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นวันที่สี่ค่ะเนื่องจากปริมาณน้ำเหนือนะคะกำลังทยอยไหลลงมาจากจังหวัดนครสวรรค์ก็เพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำทางตอนบนที่ลงมาสมทบในลุ่มน้ำเจ้าพระยาและฝนที่ตกลงมาในระยะนี้ลดผลกระทบด้านท้ายเขื่อนค่ะแล้วก็การบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาสำหรับการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยารองรับปริมาณน้ำตอนบนของประเทศบริเวณสถานี ซี สอง ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ สองพันสามร้อยสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมีแนวโน้มที่จะลดลงนะคะส่วนสถานี ซี สิบสาม ค่ะเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำท้ายเขื่อนตอนนี้ทรงตัวค่ะพร้อมทั้งยังใช้ระบบชลประทานทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยารับน้ำเข้าในอัตราที่เหมาะสมอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทั้งทางฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออกนะคะส่งผลกระทบให้บริเวณนะคะ พื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำคืออยู่ที่คลองผงเพงจังหวัดอ่างทองคลองบางบานค่ะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแม่น้ำน้อยที่บริเวณตำบลหัวเวียงอำเภอเสนานะคะแล้วก็ตำบลลาดชิดอยู่ที่ตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือว่าที่วัดสิงห์อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีที่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีวัดชัยโยอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองโดยมีระดับน้ำนะคะเพิ่มสูงขึ้นส่วนที่สถานี ซี สองเก้า เอ อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีปริมาณน้ำไหลผ่านเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยไม่ส่งผลกระทบต่อกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูงในระยะนี้ก่อนค่ะ
ครับก็มาขอให้พี่น้องประชาชนนะครับที่อาศัยอยู่ที่ริมน้ำแล้วก็พื้นที่นอกคันกั้นน้ำเนี่ยมีการยกของขึ้นที่สูงไว้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการเฝ้าระวังระดับน้ำจากฝนที่ตกสะสมในพื้นที่ แล้วก็ปริมาณน้ำทางตอนบนครับที่มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็มีความจำเป็นต้องมีการปรับเพิ่มการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาครับกรมชลประทานก็จะแจ้งให้ทราบกันต่อไปครับ